อ๋อ ป้าพึ่ง เจ็บตาค่ะ เป็นตากุ้งยิง คุณหมอก็เลย เนี่ยค่ะ ตาของป้าพึ่งตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะ คุณหมอ ฝาน เขาเรียกว่าฝานหรือเปล่า เขาเรียกว่า คุณหมอเอาอะไรอ่ะ เอาน้ำหนอง ใช่ใช่น้ำหนองตรงที่เป็นตากุ้งยิงออกให้ป้าพึ่งค่ะ ป้าพึ่งก็เจ็บมากเลยเมื่อวานนะนี่ป้าพึ่งเอาผ้าออกแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ อันนี้ป้าพึ่งกำลังใส่นม กินกับป้าพึ่งไหมคะ ก็บอกว่าเตามันพัง ไม่มีใครทำเลยยังไม่เจอเพิ่งจะลงมาเนี่ย เมื่อวานก็ไปหาหมอมาไง คิดถึงหมอ อะไรนะ อ๋อ กูคิดถึงเหรอ เออ ง้อทำไมเบนซ์ กาแฟกับ แล้วแต่ซอย ยังไม่ไปเหรอเจเบนซ์ ไม่ใช่ยังไม่ไปเหรอวันเนี้ย ใครจะไป โอ้ ก่อนกลับบ้าน เอ้า ที่ใต้ก็มีทะเลไม่ใช่หรอ แล้วเนี่ยมันยังไปทะเลอีก อ๋อ เข้าใจแล้วไปเช็คอิน อะไรนะกระร้อยกระร้อย <laughs> อะไรร้อยร้อย
กูบอกพวกโซเชียลทำไมบอกพวกเขาเยอะอะไรโอเคโอเค กูบอกไปเช็คอินแล้วก็ไปเลยตินแล้วก็เลยไปกินหอยพัทยา จนไม่รอเลยพวก
น้องนี่พรุ่งนี้ไปตลาดปะ มะพร้าวครึ่งโล โอ้ อ๋อ
ก็ยืนทักกันอยู่เขาพี่ยายไปจกตังค์
หืม
เที่ยวไปไหนเที่ยวไปไหนไอ้สายของมึง
ยังบวมอยู่เลยเนี่ย
แต่จิ้มจะได้เล่นวันนี้ดึงก็ เมื่อแบบร้อย
ขอบคุณนะคะลูกที่เม้นมาถามป้าพึ่ง สวัสดีมีความสุขนะคะ
เริ่มไม่ได้